สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเด็กจิ๋วจะมารีวิว นี่ค่ะคือเหมือนกับสนามเด็กเล่นของตุ๊กตาจิ๋วพวกนี้ค่ะอุ้ยชิม ดูนี่สิคะข้างในไม่มีเลยอะไรเลย
มีคู่มือไหมคะคู่มือ
ไม่มีค่ะดูสิคะเหมือนให้ต่อเลโก้เลย แล้วไม่มีคู่มือซะด้วย
คือให้ดูจากหน้ากล่องมั้งคะลูก
นี่นะคะได้โต๊ะออกมาแล้วค่ะ
โอ้โหชิ้นส่วนมันเยอะเหมือนกันในเด็กจิ๋วเอ้ย
ใช่ค่ะ
จะต่อไว้เลยจ้า
อ่ะก็ที่จิ๋วบอกแล้วไงคะป๊าป๊าบอกว่าอุ้ยง่ายอุ้ยง่าย
เอากล่องมาตั้งหนึ่งมาเดี๋ยวป้าช่วย
ตัวกล่องมาตั้ง ดูแบบใช่ไหมคะ อือ
เฮ้ยก็บังสิคะเอาแบงค์ข้างเลยลูกอ่ะ
สี่สิบแปดขวบขึ้นไป
เฮ้ย
สี่สิบแปดขวบเออ
สิบแปดชิ้นค่ะจะดึงตึงโป๊ะเริ่มจากเสาก่อนเลยจ้ะจิ๋ว
อ๋อสี่สิบแปด เสาอะไรคะ
เสา
เสาเนี่ยเหรอคะ
ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์เนี่ย
เสาร์อาทิตย์
ถาส้มนี่ก่อนค่ะถาส้มแล้วต่อเสาเลยแล้วคนเล่นอยู่ไหนคะ
อ่า คน เนี่ยค่ะ
เขามีให้กี่คนครับลูกเออ
เยนนี่กับรัน
เออเออ
เย้เสร็จแล้ว
เหลือเสาสองเหลือเสาอันหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ไม่น่าจะเหลือนะใช่ไหม
แม่ตีบ้านสวยงาม
แล้วคนอยู่ไหนคะคน
ฮะคน อ่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
กับร้อนนั่นเฮ้ยอันนี้มัน
เยนนี่กับรอนนั่น อ้าวยังเหลือชิ้นส่วน
ต้องของตรงนี้ต่อไป หืม มีสนามเด็กเล่นด้วย นี่นี่เธอจนดูสิเมื่อกี้ฉันเดินไปตรงนู้นน่ะฉันเจอว่ามันมีสนามเด็กเล่น
นี่เด็กผู้ชายหรือคนแก่ครับเด็กจิ๋ว
ตามฉันมาเลย
<laughs> ยังเหมือนคนแก่เลยฮะ
อ้าวอยากเล่นเธอก็เล่นสิจ๊ะโอเคงั้นฉันไปเล่นกันเนอะส่วนฉันจะดูแลความปลอดภัยของเธอนะโอเคบ๊ายบาย No ฉันจะลาแล้วเว้ยหักเลยใช่ไหมฉันบอกแล้วไปหาคุณครูเดี๋ยวนี้เลย ห้ามเล่นนะทีนี้เธอต้องดูแลความปลอดภัยฉันจะไปเล่นนะจ๊ะ บ๊ายบาย อุ้ยสวยงามวิวอ้าว ไอเดอร์โค้งเหรอ ว้าวเออ ผมแกะฉันติดนะ ผมแกะติดนี่
<laughs>
ออกได้แล้ว ย้าฮ่าเออเออว้าวเฮ้ยฉันก็ปีนขึ้นไปทางนี้ได้นะ เฮ้ยอย่าตกเว้าว โอ้ เจ็ดแปดเก้าสิบอืมอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ยอยู่หลังฉัน เฮ้ยไม่มี อืม ก็ไม่มี อยู่ไหน อืม ไม่มี ยอมแพ้เฮ้ยข้างหลังเธอไงล่ะอ้าว เฮ้ยเธออยู่ข้างหลังฉันได้ยังไง บ๊ายบายลาไปก่อนนะอย่าลืมใช้กดไลค์กดแชร์จุ๊ๆแม่ขอแกล้งเป็นหลับก่อนนะ